หลังจากปลูกฝังความเป็นอมตะมาสิบปี คุณจะอยู่ยงคงกระพันเมื่อคุณลงจากภูเขา บทที่เจ็ดสิบหกหนังของลาวแมว ขณะที่คำพูดของหลินเฟิงหล่นลงมา สถานที่ทั้งหมดเงียบลงทันทีและไม่มีใครกล้าหัวเราะออกมาดังๆ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ตีนเขาได้แพร่กระจายไปทั่วแล้ว ทุกคนรู้ดีว่าชายหนุ่มชื่อหลินเฟิงไม่เพียงแต่สามารถฆ่าผู้มีอำนาจในอาณาจักรได้อย่างง่ายดาย แต่ยังได้รับความสนใจจากผู้อาวุโส เฟิงแห่งหอการค้าไปหยุนด้วย ใครจะกล้าพูดคุยเกี่ยวกับที่บุคคลลึกลับเช่นนี้ ในห้องส่วนตัวของเทียนซีโน สาม อาจารย์หลินทำไมคุณถึงซื้อสิ่งนี้ ตันเทียนหงถามด้วยความสับสน หนึ่งหมื่นหยวนนั้นไม่แพงแค่ซื้อมันแล้วเล่นกับมัน หลินเฟิงไม่ได้อธิบายมากเกินไป เพราะตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เป็นไปตามที่เขาคิดหรือไม่ ครั้งหนึ่งบนภูเขา ชายชราฝึกฝนเขาในทุกด้าน นอกเหนือจากการจัดตั้งรูปแบบการสร้างยันการกลั่นยาดาบและอื่นๆอีกมากมายยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากโลกแห่งการฝึกฝนในโลกโบราณที่เล่าให้เขาฟัง ชายชรากล่าวว่า ในโลกโบราณแห่งการเพาะปลูกมีสัตว์ร้ายชื่อ หยูเมี่ยว หยูเมี่ยวมีหัวเป็นเสือและลำตัวเป็นวัวมีกีบตะวันตกและมีเขาเดียวเสียงของมันเหมือนฟ้าร้องชอบน้ำและมักอาศัยอยู่ในภูเขาแม่น้ำและหนองน้ำ ผิวของมันไม่สามารถเปียกน้ำได้ ไม่ถูกไฟเผา และไม่มีอะไรจะแตกหักได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อคุณเขียนคำบนผิวหนังของหยูเมี่ยวสไตล์จะถูกซ่อนไว้อย่างรวดเร็ว และต้องใช้วัสดุพิเศษเพื่อให้มองเห็นได้ เพราะลักษณะพิเศษนี้ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งการฝึกฝนชอบใช้ผิวหนังของหยูเมี่ยวเพื่อบันทึกความเข้าใจทางจิตวิญญาณ พลังเวทมนต์และสูตรอาหารที่ยอดเยี่ยม แน่นอน ทั้งหมดนี้มาจากสมัยโบราณ ในเวลานั้นอารยธรรมแห่งการฝึกฝนกำลังเฟื่องฟู ไม่เพียงแต่ผู้ฝึกฝนเท่านั้นที่สามารถพบเห็นได้ทุกที่ แต่ยังมีสัตว์ดุร้ายต่างๆที่ได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพลังทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกและสร้างปัญญาทางจิตวิญญาณออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้สัตว์ดุร้ายได้หายไปโดยพื้นฐานแล้วและแทบจะมองไม่เห็น บางทีอาจจะยังหลงเหลืออยู่ในภูเขาลึกและป่าเก่าแก่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ดังนั้น หลินเฟิงสงสัยว่าม้วนผ้าโทรมๆนี้เป็นเศษผิวหนังของหยูเมี่ยว อาจมีเทคนิคการเพาะปลูกบางอย่างบันทึกไว้ หากเป็นเช่นนั้นแสดงว่าคุณได้ทำกำไรแล้ว ณ ขณะนี้ เสียงแผ่วเบาทำลายความสงบในสนาม หมื่นยังน้อยไปฉันจะให้หนึ่งล้าน ทันทีที่ข้อความนี้ออกมา ว้าว ทั่วทั้งสถานที่เกิดความโกลาหล ทุกคนสับสน สถานการณ์เป็นอย่างไร ยังมีคนประมูลอีกเหรอ สิ่งนี้ยังคงเป็นสมบัติไม่ใช่หรือ พวกเขามองออกไปและพบว่าราคานั้นจ่ายโดยบุคคลในห้องหมายเลขสอง นี่ไม่ใช่ห้องของตระกูลเจียงใช่ไหม ในห้องส่วนตัวหมายเลขสอง เจียงจุนหลินนอนอยู่บนเก้าอี้นวด มองดูโต๊ะประมูลด้านนอกพร้อมรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากของเขา เจียงจุนหลินคุณหมายถึงอะไร ใช้เงินหนึ่งล้านเพื่อซื้อสิ่งนี้ คุณป่วยหรือเปล่า เฉินอี้นัวพูดอย่างไม่พอใจเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้เหรอ ฉันมีเงินมากมายและฉันก็สามารถจะประมูลอะไรก็ได้ถ้าฉันชอบมัน เจียงจุนหลินพูดอย่างใจเย็น คุณไม่ชอบเขาเป้าหมายของคุณคือ หลินเฟิงใช่ไหม เฉินอี้นัวพูดอย่างเย็นชา แล้วไงล่ะ ฉันแค่เกลียดเขา เขาแข็งแกร่งและฉันไม่สามารถเอาชนะเขาได้ แต่ครอบครัวเจียงของฉันมีเงินมากมาย ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรก็ตามฉันจะไม่ยอมให้เขาได้มัน เจียงจุนหลินหัวเราะเยาะ ตอนนี้สิ่งต่างๆได้พัฒนามาถึงจุดนี้แล้วเขาไม่เต็มใจที่จะเสแสร้งอีกต่อไป คุณ คุณนี่มันไร้เหตุผลจริงๆ เฉินอี้นัวพูดด้วยความโกรธ อย่าบอกฉันเรื่องนี้ถ้าหลินเฟิงต้องการมันเขาก็ขอราคาได้เลย ตราบใดที่เขามีเงินมากกว่าฉันฉันสามารถให้มันกับเขาได้ เจียงจุนหลินพูดอย่างไม่แสดงออก ณ ขณะนี้ สองล้าน เสียงของหลินเฟิงแพร่กระจายไปทั่วผู้ชม สิบล้าน เจียงจุนหลินพูดอย่างเหยียดหยาม เขายืนขึ้นและพูดเสียงดัง สิ่งนี้เป็นสมบัติฉันจะต้องได้มันมาไม่ว่าใครจะแย่งไปจากฉันฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หากคุณมีความสามารถมาประมูลกับฉันได้ครอบครัวเจียงของฉันมีเงินและฉันจะไม่ยอมแพ้ใคร ทันทีที่ข้อความนี้ออกมา นักรบหลายคนในตรงนั้นตกตะลึงและสับสนทันที มันเป็นทารกเหรอ พวกเขาดูการฉายภาพบนหน้าจออย่างระมัดระวัง พยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มองยังไงก็ไม่เหมือนเด็ก แม้แต่ผู้ประมูลบนเวทีก็ยังแปลกใจเล็กน้อย เขารู้ว่าบุคคลในห้องหมายเลขสองคือเจียงจุนหลินลูกชายโดยตรงของตระกูลเจียงดังนั้นเขาไม่ควรโกหก สิ่งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเหรอ เป็นเพียงการที่ผู้ประเมินสมบัติที่บ้านประมูลของพวกเขาไม่ได้สังเกตใช่ไหม ในเวลาเดียวกัน ภายในห้องส่วนตัวของเทียนซีโน หนึ่ง ทันใดนั้นการแสดงออกของชายชราชุดดำก็ตื่นเต้น เขาพร้อมแล้วที่จะจากไปแต่เขาไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในช่วงเวลาวิกฤต จี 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 ในที่สุดฉันก็พบคนที่รู้เรื่องนี้แล้ว ฉันสงสัยว่าตระกูลเจียงนี้มีอิทธิพลแบบไหน ชายหนุ่มที่เสนอราคาฟังดูหยิ่งผยองและดูทรงพลังมาก ช่างมันเถอะไม่ว่ายังไงก็ตาม ในเมื่อคุณจำม้วนผ้านี้ได้ฉันจะขอบคุณคุณอย่างแน่นอน ชายชราในชุดดำมองไปในทิศทางของกล่องหมายเลขสองด้วยความโศกเศร้าดวงตาของเขาเป็นประกายแวววาวแปลกๆราวกับว่าเขาสามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของเจียงจุนหลินได้ ในห้องส่วนตัวของเทียนซีโน สาม หลินเฟิงมองออกไปนอกสนามอย่างไร้ความรู้สึก เขาไม่เชื่อว่าเจียงจุนหลินรู้บทบาทของหยูเมี่ยว เหตุผลที่ฉันพูดแบบนี้ก็เพียงเพื่อหาเหตุผลที่เหมาะสมที่จะทำให้ตัวเองรังเกียจ เมื่อตันเทียนหงเห็นหลินเฟิงเงียบเขาคิดว่าหลินเฟิงไม่มีเงินดังนั้นเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและพูดว่า อาจารย์หลินแค่บอกราคา ฉันยังมีเงินอยู่ที่นี่ ไม่จำเป็น แค่มอบมันให้เขายังไงก็ตามคุณสามารถเอามันกลับมาได้เมื่อถึงเวลา หลินเฟิงส่ายหัว จากนั้นเขาก็พูดอย่างใจเย็นใส่ไมโครโฟนตรงหน้า ในเมื่อคุณคิดว่ามันเป็นสมบัติ ให้ฉันมอบมันให้คุณคุณทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆด้วยการซื้อของเสงเครงเช่นนี้ในราคาสิบล้านหยวน จริงเหรอ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นแค่ขยะนั่นก็เพราะคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร เจียงจุนหลินโดยธรรมชาติแล้วว่าจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในเวลานี้ ด้วยน้ำเสียงที่บอกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจก็อย่าเสแสร้ง สิ่งนี้ทำให้หลินเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เจียงจุนหลินรู้จักหยูเมี่ยวจริงๆหรือไม่ หากเป็นกรณีนี้แสดงว่าตระกูลเจียงไม่สามารถประมาทได้ บางทีอาจมีผู้ฝึกฝนอยู่เบื้องหลัง ในห้องส่วนตัวของเทียนซีโน หนึ่ง ชายชราชุดดำตื่นเต้นมากจนตัวสั่นไปหมด เขาอยากจะหัวเราะขึ้นไปบนฟ้าและรีบวิ่งไปที่ห้องหมายเลขสองทันทีจับเจียงจุนหลินทุบตีเขาจากนั้นบังคับให้เขาค้นหาที่มาของเศษผ้า แต่หลังจากคิดดูแล้วเขาก็ยังทนมันได้ แม้ว่าทุกคนที่นี่จะขยะแขยงแต่ก็ไม่มีใครเป็นศัตรูของฉัน แต่ท้ายที่สุดนี่คืออาณาเขตของหอการค้าไปหยุน ดังนั้นเรายังต้องเผชิญหน้าอีกฝ่าย ผู้นำทั้งสองของหอการค้าไปหยุนยังไม่สามารถทำให้ฉันขุ่นเคืองได้ บทที่เจ็ดสิบเจ็ดอะไรที่เป็นของคุณก็เป็นของฉัน ผู้ประมูลในเมื่อไม่มีใครยอมประมูลทำไมไม่รีบตั้งราคาละประเด็นคืออะไร ในเวลานี้เจียงจุนหลินพูดเบาๆ น้ำเสียงของเขาภูมิใจมากราวกับไก่ที่ได้รับชัยชนะ เออ โอเคโอเค ผู้ประมูลตั้งสติได้และพูดด้วยรอยยิ้ม สิบล้านครั้งที่หนึ่ง สิบล้านครั้งที่หนึ่งสอง สิบล้านครั้งที่หนึ่งสามจัดการเสร็จแล้วขอแสดงความยินดีกับคุณเจียงที่ได้รับสมบัตินี้ เมื่อคำพูดสุดท้ายจบลงทุกคนในสนามก็กลับมามีสติอีกครั้ง มันมักจะรู้สึกไม่จริงอยู่บ้าง ของเสงเครงแบบนี้ขายได้สิบล้านเหรอ มันไม่ใช่สมบัติจริงๆเหรอ เมื่อพวกเขาคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนก็เสียใจที่ไม่ได้เสนอราคาในตอนนี้ เร็วๆนี้ หญิงสาวถูกนำตัวไปหาเจียงจุนหลินโดยสาวใช้ชุดกี่เพ้าจากบ้านประมูล หลังจากที่เจียงจุนหลินรูดการ์ดของเขา เขาก็หยิบผิวหนังของหยูเมี่ยวขึ้นมาและเริ่มคิดอย่างรอบคอบ ท้ายที่สุดมันถูกซื้อไปสิบล้านคุณยังคงต้องดูให้ดี บางทีมันอาจจะถูกฉันหยิบขึ้นมาจริงๆ อย่ามองมันถ้าคุณซื้อของเสงเครงแบบนี้ในราคาสิบล้านคุณก็แค่ปัญญาอ่อน เฉินอี้นัวอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย เดิมทีเธอคิดว่าเจียงจุนหลินมีความสง่างามและเป็นสุภาพบุรุษ แต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เธอเกลียดเจียงจุนหลินจริง จะมีผู้ชายที่น่าขยะแขยงเช่นนี้ในโลกได้อย่างไร หลินเฟิงเก่งกว่า แม้ว่าหลินเฟิงจะหายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเวลาสิบปี แต่หลังจากที่กลับมาเขาก็อ่อนโยนต่อเขาเช่นเคย เขาดูเย็นชาและโหดเหี้ยมต่อหน้าทุกคน แต่เขาไร้เดียงสาเมื่ออยู่ต่อหน้าตัวเอง คุณไม่เข้าใจ เจียงจุนหลินระงับความโกรธในใจและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แม้ว่าเขาจะไม่รู้การใช้ผ้าขี้ริ้วนี้ แต่ความภาคภูมิใจในตนเองที่แข็งแกร่งของเขาไม่อนุญาตให้เขายอมรับความจริงข้อนี้ ฉันไม่เข้าใจแล้วคุณหมายถึงอะไร เฉินอี้นัวยิ้มเยาะ นี่น่าจะเป็นหนังสัตว์จากยุคหิน น่าสะสมมาก เจียงจุนหลินสุ่มเหตุผลและเบือนหน้าไปทางอื่น โดยไม่ต้องการสื่อสารกับเฉินอี้นัวอีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปการประมูลก็สิ้นสุดลง ระยะเวลา เฉินเฉียนซูใช้เงินสองร้อยล้านเพื่อซื้อบัวหิมะภูเขาน้ำแข็ง ใช้เพื่อรักษาอาการป่วยของเสี่ยวเหลียนเหลียน นี่คือจุดประสงค์ของการมาที่นี่เช่นกัน เมื่อเห็นว่าเขาซื้อบัวหิมะภูเขาน้ำแข็งได้สำเร็จ เฉินอี้นัวก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ลูกสาวของเธอคือเส้นเลือดของเธอ ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องรักษาโรคของลูกสาวให้หาย และเพียงแค่นั้น ผู้ประมูลตะโกน ต่อไปคือตอนจบที่ยิ่งใหญ่ขององค์การประมูลครั้งนี้ ระเบิดวิญญาณ ฉันเชื่อว่าทุกคนตระหนักดีถึงการทำงานของระเบิดวิญญาณ ฉันจะไม่แนะนำทีละคน ครั้งนี้มีระเบิดวิญญาณทั้งหมดสามลูก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านและการเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่าสิบล้านทุกคนสามารถเสนอราคาได้ เมื่อได้ยินสิ่งที่ผู้ประมูลกล่าว หลายคนในที่นั้นแสดงสีหน้าตื่นเต้น ระเบิดระเบิดวิญญาณมีพลังแห่งสวรรค์และโลก เมื่อมันระเบิดมันสามารถคุกคามผู้มีอำนาจในอาณาจักรสวรรค์ได้ ด้วยสิ่งนี้คุณสามารถปกป้องความปลอดภัยของคุณเองได้ในระดับหนึ่งอย่างแน่นอน ฉันจะให้คุณหนึ่งร้อยล้าน พอมาจ่ายจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน สามร้อยล้าน ทุกคนในที่นั้นเสนอราคา จะเห็นได้ว่าระเบิดจิตวิญญาณนั้นได้รับความนิยมในโลกศิลปะการต่อสู้อย่างแน่นอน และใบเสนอราคาก็ทะลุสามร้อยล้านในช่วงเวลาอันสั้น เกือบหนึ่งร้อยล้านแล้ว ซียี่ ในเวลานี้หลินเฟิงพูดเบาๆ เขาถูกผูกมัดให้ได้รับระเบิดวิญญาณ ถัดจากเขาตันเทียนหงมองไปที่ยอดเงินในบัตรธนาคารของเขา และรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้พูดอะไรอีก หนึ่งพันล้าน เจียงจุนหลินกำลังรอหลินเฟิงอยู่ ตอนนี้เมื่อเห็นการประมูลของหลินเฟิงฉันก็ติดตามราคาทันที อย่างไรก็ตามดูเหมือนเขาจะกลัวว่าหลินเฟิงจะสร้างปัญหาให้เขาดังนั้นเขาจึงหัวเราะเสียงดังและพูดว่า ฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็ได้พบเขาแล้ว ฉันอยากซื้อระเบิดวิญญาณมานานแล้ว ขณะที่เจียงจุนหลินเสนอราคาสถานที่จัดงานก็เงียบลงทันที ทุกคนมองหน้ากันบางคนไม่เข้าใจ แม้ว่าระเบิดวิญญาณจะหายากแต่ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านเท่านั้น ทำไมคุณถึงใช้เงินมากกว่าสามร้อยล้านหยวนเพื่อซื้อมัน ป่วย เจียงจุนหลินคนนี้ป่วยหนักจริงๆและเขาป่วยหนัก หนึ่งพันล้าน หลินเฟิงกล่าวอย่างไม่แสดงออก อนิจจา ฉันอยากจะมอบมันให้กับคุณจริงๆแต่ฉันต้องการระเบิดวิญญาณนี้จริงๆดังนั้นฉันจึงให้ได้แค่ หนึ่งจุดสอง พันล้านเท่านั้น เจียงจุนหลินพูดอย่างอวดดี ในเมื่อคุณต้องการระเบิดระเบิดวิญญาณมาก ฉันจะมอบมันให้กับคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นคุณมันก็เป็นของฉัน มันก็เหมือนกันหมด หลินเฟิงกล่าวเบาๆ ใบหน้าของเจียงจุนหลินมืดลงเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็คิดถึงความหมายของคำพูดของหลินเฟิง คุณหมายถึงอะไรของคุณคืออะไรของฉัน ทำไมประโยคนี้ฟังดูแปลกๆ ทันทีที่การประมูลสิ้นสุดลง เจียงจุนหลินเป็นคนแรกที่เดินออกไปข้างนอก และต้องการจะออกจากที่นี่อย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานี้หลายคนที่เขารู้จักทักทายเขาแต่เขาเพิกเฉย เขาได้ยินเบาะแสข้อมูลที่ผิดปกติจากคำพูดของหลินเฟิง ฉันรู้สึกว่าหลินเฟิงมีแนวโน้มที่จะโจมตีเขามาก และด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาในช่วงเริ่มต้นของอาณาจักร เขาจึงไม่คู่ควรกับหลินเฟิงและจะต้องหลีกเลี่ยง เฉินอี้นัวและเฉินเฉียนซูลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินตามไป ท้ายที่สุดแล้วด็อกเตอร์เหยาหยุนจะต้องรักษาเสี่ยวเหลียนเหลียนในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลิกกับเจียงจุนหลินในตอนนี้ ขณะที่เจียงจุนหลินเป็นผู้นำในการจากไป คนอื่นๆในการประมูลก็เลือกที่จะออกไปเช่นกัน เร็วๆนี้ สถานที่ที่มีชีวิตชีวาแต่เดิมกลายเป็นสถานที่รกร้าง ตันเทียนหงดูเวลาเป็นเวลาเก้าโมงเย็นแล้วเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม อาจารย์หลินพวกเราจะไปด้วยไหม พวกคุณไปก่อนเถอะ ฉันมีอย่างอื่นต้องทำ หลินเฟิงกล่าวเบาๆ คุณชายหลินคุณไม่ต้องการ ตันเทียนหงกลืนน้ำลาย ในความเห็นของเขาหลินเฟิงมีแนวโน้มที่จะตามเจียงจุนหลินทันเพื่อปล้นเขาและนำระเบิดวิญญาณกลับมา เราจะทำความสะอาดตระกูลเจียงพรุ่งนี้ ฉันยังมีอย่างอื่นที่ต้องทำตอนนี้ หลินเฟิงกล่าว ตันเทียนหงกลืนน้ำลายเมื่อได้ยินสิ่งนี้และไม่กล้าถามคำถามอีกต่อไป หลังจากทักทายหลินเฟิงแล้วเขาก็จากไปพร้อมกับไคเหวินและเทียนปิน หลังจากที่ทั้งสามคนออกไป หลินเฟิงสแกนสถานที่ประมูลด้วยสติสัมปชัญญะ จากนั้นพบทิศทางและเดินอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าเขาก็มาถึงสำนักงานด้านหลังสถานที่ประมูล ภายในสำนักงาน เฟิงไห่กำลังกระซิบบางอย่างกับหญิงสาวสวยในถุงน่องสีดำชุดกี่เพ้า เมื่อเห็นหลินเฟิงเข้ามาเขาก็ยืนขึ้นอย่างเชื่องช้าทันทีและพูดว่า อาจารย์หลินทำไมคุณถึงมาที่นี่ ในขณะที่ฉันรู้สึกเขินอายฉันก็มีความสงสัยในใจเช่นกัน ที่ตั้งสำนักงานของเขาเป็นความลับมาก เป็นสถานที่ที่เขามักจะนอนหลินเฟิงพบมันได้อย่างไร ไม่ควรได้รับแจ้งจากคนอื่นในหอการค้า เพราะหากเป็นเช่นนี้คนหอการค้าจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอย่างแน่นอนเพื่อจะได้เตรียมตัวได้ บทที่เจ็ดสิบแปดสัตว์ประหลาดเท่าที่น่ากลัว คุณเฟิงคุณแข็งแกร่งขึ้นตามอายุจริงๆ หลินเฟิงเหลือบมองความงามในชุดกี่เพ้าผ้าไหมสีดำแล้วพูดอย่างใจเย็น เอิ่ม เฟิงไห่หน้าแดงไอเล็กน้อยจากนั้นพูดอย่างเคร่งขรึมกับสาวงามในถุงน่องสีดำ เร็วเข้าแล้วลงไป ถ้าครั้งต่อไปแสดงไม่เสร็จก็อย่าทำงานที่นี่อีกต่อไป อ่า ฉันรู้ฉันรู้ หญิงสาวสวยในชุดกี่เพ้าผ้าไหมสีดำยืดเสื้อผ้าของเธอด้วยความตื่นตระหนกและวิ่งออกจากออฟฟิศ ชมความงามจากไป การแสดงออกของเฟิงไห่ดูเป็นธรรมชาติ และเขาอธิบายด้วยรอยยิ้ม อย่าเข้าใจฉันผิดนะคุณหลินสาวน้อยคนนี้เพิ่งมาที่นี่และงมงาย ฉันแค่ดุเธอในเวลาว่าง แล้ว เขาเริ่มเชิญหลินเฟิงให้นั่งลงและรินชาด้วยตัวเอง เราทุกคนเป็นผู้ชายอย่าอธิบายให้ฉันฟังเลยคุณเข้าใจทุกอย่างที่คุณควรรู้ ฉันมาหาคุณเพื่อถามอะไรบางอย่าง หลินเฟิงกล่าว คุณชายหลินไม่ว่าท่านจะพูดเช่นนั้นก็ไม่สำคัญ เฟิงไห่ดูเคร่งขรึม หอการค้าของคุณไปเอาระเบิดพลังจิตมาจากไหน คุณรู้จักคนที่เชี่ยวชาญในการทำสิ่งนี้ไหม หลินเฟิงถาม ระเบิดวิญญาณนี้ทำมาจากหยกจริงๆ สินค้าส่วนใหญ่มาจากหยุนชวนซึ่งการพนันด้วยหินเป็นที่นิยม ในสถานที่เล่นการพนันด้วยหินบางแห่ง หยกสำหรับทำระเบิดวิญญาณมักจะถูกตัดออก ถ้าคุณหลินต้องการสิ่งนี้คุณสามารถไปที่หยุนชวนและมองหามันได้ เฟิงไห่บอกทุกอย่างที่เขารู้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความลับไม่จำเป็นต้องซ่อนมัน หัวใจของหลินเฟิงสั่นไหวเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ตอนที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยเขาได้อ่านนิยายในเมืองบางเล่มที่กล่าวถึงเนื้อเรื่องขององค์การพนันบนก้อนหิน ตัวเอกที่แข็งแกร่งบางคนมักจะสามารถตัดสิ่งดีสิ่งดีออกจากตัวอ่อนหินหยาบๆได้ ในบรรดาหินเหล่านั้นมีหินจิตวิญญาณที่ดีที่สุดอยู่บ้าง โดยไม่คาดคิดมีคำพูดเช่นนี้ในโลกแห่งความเป็นจริง ดูเหมือนนะว่าฉันต้องใช้เวลามากในการไปหยุนชวน ฉันมีคำถามอีกข้อใครเป็นคนนำผ้าเก่ามาประมูล หลินเฟิงถามอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำถามนี้ ทันใดนั้นเฟิงไห่ก็ดูประหม่าเล็กน้อยและหัวเราะแห้งๆ อาจารย์หลินทำไมคุณถึงถามเรื่องนี้ ไม่เป็นไรฉันแค่อยากรู้ แค่บอกความจริงมา หลินเฟิงกล่าวเบาๆ มันก็แค่นักรบธรรมดาธรรมดาที่นำมันไปประมูลไม่มีอะไรพิเศษ เฟิงไห่กล่าว หลินเฟิงเหลือบมองเฟิงไห่ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนคำพูดและพูดเบาๆ คุณเฟิงแม้ว่าคุณจะเป็นนักรบที่ได้มาแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของคุณดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก มันเกิดจากการปล่อยตัวมากเกินไปเมื่อคุณยังเด็กหรือเปล่า คุณอยู่สักสองสามวินาทีเพื่อทำสิ่งนั้นตอนนี้ไม่ได้หรือ อาจารย์หลินคุณ เฟิงไห่ตกใจเล็กน้อย เขามีปัญหานี้แต่เขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แล้วหลินเฟิงรู้ได้อย่างไร คุณลืมไปแล้วหรือว่าฉากที่ฉันอยู่เชิงเขาช่วยคนจัดกระดูกให้ใหม่ ฉันมีความรู้ด้านการแพทย์มากด้วย หลินเฟิงเหลือบมองเฟิงไห่แล้วพูดว่า ฉันจะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไป สถานการณ์ของคุณเรียกว่าความกตัญญูในการแพทย์แผนจีน คงไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถช่วยคุณรักษามันได้ยกเว้นฉัน ตอบคำถามที่ฉันเพิ่งถามไปอย่างตรงไปตรงมา และฉันสามารถพิจารณาปฏิบัติต่อคุณได้ เฟิงไห่ตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พูดขอบคุณ คำนี้ชัดเจนมากสำหรับอาการของเขาจริงๆ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เฟิงไห่ลดเสียงลงและพูดว่า อาจารย์หลินฉันบอกคุณได้แต่คุณต้องไม่แพร่เรื่องนี้ออกไป ไม่เช่นนั้นไม่ใช่แค่คุณเท่านั้น แต่ฉันก็จะต้องตายด้วย พูดมาเลย หลินเฟิงกล่าว ถูกต้องผ้าชิ้นนั้นถูกสัตว์ประหลาดเฒ่านำไปประมูล เพื่อหาคนที่จำมันได้ เฟิงไห่กระซิบ สัตว์ประหลาดเฒ่า หลินเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ใช่แล้วการดำรงอยู่ที่น่ากลัวมากด้วยทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ เขาเพิ่งปล่อยลมหายใจออกมาตามต้องการ ซึ่งทำให้ขาและเท้าของฉันอ่อนแอ และฉันก็แทบจะคุกเข่าลง มันน่ากลัวยิ่งกว่าความกดดันที่คุณปลดปล่อยกับฉันที่ตีนภูเขาเมื่อก่อน ฉันเดาว่าอย่างน้อยมันก็เป็นการดำรงอยู่ของอาณาจักรโดยธรรมชาติ สัตว์ประหลาดเฒ่าตัวนี้เอาสินค้าชิ้นนี้มาประมูลหลายครั้ง ครั้งนี้เมื่อเขามาที่เมืองจินหลิง ผู้คนจากสำนักงานใหญ่ขอให้ฉันปฏิบัติต่อเขาอย่างดีเป็นพิเศษ อย่าทำให้ฉันขุ่นเคือง เฟิงไห่พูดหลายคำในซีรีส์ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ไม่ได้ที่จะเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก เพราะถึงตอนนี้เมื่อเขาพูดถึงชายชราชุดดำ เขาก็ยังรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย มันแรงเกินไปจริงๆ เขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อน เขาเป็นปรมาจารย์ระดับที่สามของอาณาจักรสวรรค์แต่เขาเป็นเหมือนมดที่อยู่ตรงหน้าเขา การประมูลหลายครั้งหมายความว่าอย่างไร หลินเฟิงจับประเด็นสำคัญได้ นี้ เฟิงไห่รู้สึกเขินอายเล็กน้อยและดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะพูดแบบนี้ แต่เมื่อนึกถึงอาการป่วยของเขา เขาก็ยังพูดว่า จริงๆแล้วไม่ว่าใครจะซื้อม้วนผ้าสัตว์ประหลาดเฒ่าก็จะไปหามันเป็นการส่วนตัว เพียงเพื่อจะรู้ถึงการใช้ม้วนผ้า หลายคนจากครอบครัวศิลปะการต่อสู้ซื้อมันมาก่อน แต่พวกเขาก็ถูกกำจัดทั้งหมดในที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟิงไห่ก็พูดด้วยความยินดี คุณหลินคุณโชคดีมากที่ไม่ได้ซื้อมันเมื่อกี้ ไม่อย่างนั้นคุณคงเป็นผู้โชคร้าย ตอนนี้ตระกูลเจียงคงจะประสบปัญหาแล้ว หลินเฟิงกำลังจะพูดแต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่าง จึงลุกขึ้นยืนทันทีและถามด้วยเสียงทุ้ม ตอนนี้สัตว์ประหลาดตัวนั้นกำลังตามล่าเจียงจุนหลิน อาจจะ เฟิงไห่พยักหน้า การแสดงออกของหลินเฟิงเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็รีบออกไปทันทีโดยไม่พูดอะไรสักคำ ไม่สำคัญว่าเจียงจุนหลินจะตายหรือไม่ สิ่งสำคัญคืออี้นัวและเฉินเฉียนซูอยู่ร่วมกับเจียงจุนหลิน ถ้าสัตว์ประหลาดตัวเก่าโจมตีเฉินอี้นัว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หลินเฟิงก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว เฮ้เฮ้คุณหลินฉันแค่จะบอกว่าคุณยังไม่ได้ช่วยฉันในการรักษาเลย เฟิงไห่ก็เปลี่ยนสีหน้าและรีบไล่ตามเขาไป แต่เงาของหลินเฟิงอยู่ที่ไหน เวลาย้อนกลับไปสิบนาที บนถนนชนบทเชิงเขา Mercedes-Benz จี แอล เอส สี่ร้อยห้าสิบ ขับขี่ราวกับบินได้ เจียงจุนหลินทำไมคุณถึงขับเร็วขนาดนี้ เฉินเฉียนซูขมวดคิ้ว บนถนนในชนบทสายนี้จำกัดความเร็วไว้ที่ สี่สิบ แล้วเจียงจุนหลินขับรถไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่มันเร็วเกินไปจริงๆ แม้ว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาก็จะสบายดี แต่น้องสาวของเขาจะไม่เป็นอย่างนั้น น้องสาวของฉันเป็นเพียงคนธรรมดาและทนผลกระทบจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ได้ หลินเฟิงคนนั้นไม่ใช่คนดีแน่นอนฉันต้องหลีกเลี่ยงเขา เจียงจุนหลินควบคุมพวงมาลัยอย่างมั่นคงและพูดอย่างใจเย็น ในกรณีนั้นทำไมคุณถึงยังประมูลกับเขาอยู่ล่ะ คุณไม่ได้ปัญญาอ่อนเหรอ เฉินเฉียนซูรู้สึกว่าเจียงจุนหลินโง่จริงๆ ฉันโง่เหรอ เจียงจุนหลินเยาะเย้ยและหยุดตอบกลับ เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับอารมณ์ปัจจุบันของเขา แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เฉินเฉียนซูอยากจะพูดอะไรบางอย่างมากกว่านี้เมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ แต่ณเวลานี้ เขาพบชายชราชุดดำปรากฏตัวกลางถนนข้างหน้า และอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ระวังมีคนอยู่ข้างหน้า มีใครเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะถ้ากลางคืนไม่หลับมายืนแบบนี้กลางถนนก็สมควรโดนฉันชนตาย เจียงจุนหลินตอบอย่างเย็นชาจากนั้นเหยียบคันเร่งแล้วชนเขา ช่วงเวลานี้ ความเร็วเกือบถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงต้านลมที่รุนแรงทำให้กระจกรถส่งเสียงคำราม